ไฟดับ
ไฟดับจ้า บ้านซุปเปอร์สตาร์หินเหล็กไฟ
อันนี้ไฟดับดูอีหลีเป็นอาชีพ
บ้านหมอลำซิงซื้อดังไฟดับมือนี้สองเทือเทือที่สองแล้วจ้า
เดียวกระดับแป๊บเดียวกระดับ
เมื่อไฟดับน้ำก็จะไม่ไหลทันที อย่าปวดขี้ก็แล้วกันนะคะดีท็อกพาสมิง
แล้วเราก็จะไม่ได้อาบน้ำ พอดีแล้วค่ะ
เอาทำงานเป็นเซฟกันดีเนาะไฟกับน้ำไหม
เมียนถ้าเกิดไม่มีไฟคุณทำอะไรไม่ได้แน่นอน
แม่คันใส่ปลาป่าเฮาสิยังอันข้างขายอยู่เด้ตอนนี้เฮาใส่ใด
โอ้
มันดับปึบเลยเลย
ถึงไฟจะดับแต่หนูก็เต้นได้ค่ะจังแมงกูเกิดมาเดา
มันใส่ใดไม่ต้องใดขึ้นมาบ้าน ไม่บ้าน
จังแมงกูเกิดมาเดา
มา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 แล้วลูกๆมามามา
จังแมงกูเกิดมาอะแต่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 
มาตามมานี่เรียก
โอเค แต่ โอ้ยเก่งจังเลย
ไปจับเก้าอี้ไปจับเก้าอี้ตรงนั้นน่ะนั่นน่ะจับเก้าอี้กัน
แต่ฟ้าว่าเหลี่ยมกัน
ไอ้บอกว่าปิ่งไก่
ก็เต้นนะแต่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  แต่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  แต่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 จับสองมือค่ะจับสองมือ
ไฟดับแล้วพี่น้อง ไฟดับทำไมแอดมินกับยังทำงานส่งลิงก์อยู่ด้วยพี่น้อง
ส่งลิงก์อยู่นะ
เปล่าเด้อเปล่าเด้อ
เปิดตอนนี้เปิดไฟฉายโทรศัพท์อ๋อ
โอ้ยยังเนาะ
ไปว่างใส่น้ำมันกัน
แผนกซ่องแสบ
ซื้อบัตรยังได้นะคะ
อิสตุ ไปว่างนั่งลง
สร้างคนบ้านซื้อหลายพี่น้องเปล่าซื้อ
เขาบอกอิสตุนั่งลงทันที
มีขึ้นมาเปิดอัน
ทำมืออื่นไฟดับเนี่ย
อิสตุนั่งลงทันทีค่ะ
แอดมินเฮ็ดงานอยู่นี่เฮ็ดบ่ได้เด้ถ้าไฟดับ
แสงสว่างจากโทรศัพท์
มาค่ะ
แพรพาก็กินหมกหัวกลางท่ามกลางแสงฝนสายฝน
ลูกอ่ะ โอ้โหเก่งจังเลยลูกใครเนี่ย โอ้ยกินปิ้งไก่เลย
คุณอามนอนโซฟาแหมมันค่อยได้เอียนหลัง
บัวเอ็นบ่ได้มันเจ็บท้องต้องอยู่ท่านี่ก่อน
โอ้ตี
จักหน่อยก็เศร้ากินยาลงไปแล้ว ปากกินยาอย่าง มันเป็นโรคประจำเอากระเพาะ
นูเสียไปไหนท้อ
แสดงว่าอันเมื่อคืนเครื่องบริกินเขาเลยติ กินอยู่ตอนก่อนถึงเครื่องเนี่ย
น้องโกกียังเห็นหน้าอยู่นะค
กินก่อนถึงเครื่องเนี่ยกินแบบ
เอายังเห็นหน้าอยู่ใช่ไหม
ะ ขอดูน้ำตาลบ้างสิ
บัตรนู้นก็ไม่กินข้าวอีก มันเห็น
น้ำตาลอยู่ไหนนะ
ไหน
ทำไมหน้าน้องไม่เห็นเลย
ลูกมามามาเร็ว
จะเปิดแสง
แดง
เห็น
เอาน้ำตาลนั่งนี่น่ะติ
อุ้ยน้ำอุ้ย
มาลูกอ่ะ
น้ำตาลเห็นแต่หน้าไหม
ไหนตาลูก
ก็หนูใส่เสื้อสีขาว
อ๋อ
ใช่ไหมน้องนาริตามันนี่สิสวัสดีค่ะ
ไหนตามาไหมลูกมา
คือว่าผู้ใดเอาเสือขาวผ้าไว้
แต่มามามัม
เออ
ไปมามามัมไป
มาลูกมามาลูกมา
เสือก็ไปเห็นค่ะ ไฟดับ
เสือเห็นเห็นเสือผ้าพี่แม่
ไปมัมมัมปะ มามัมปะ
มามามาเร็วมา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 
มัมมีมัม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 มีมัมมัมมัม
สดถึงก่อน
โซลาร์เซลล์ติดต่อได้นะ
อยู่แล้ว ตั้งไว้ยังเดียวเห็นนู่น
โอเคโอเคโอเค
คือตอนออกพวกนี้ยังเป็นปล่อยอยู่
สปอนเซอร์
งานพี่
สปอนเซอร์โซลาร์เซลล์ติดต่อมาได้ที่เพจพยาบาลฟินแลนด์นะ รับรีวิว
ตอนไฟดับ
เธอดูเธอจะเข้าห้อง
มามามาก่อนลูก
มันเข้าไปว่าอะไรมันมืดมืดมืด
กินนมแล้วกินนมแล้ว
มันมืดน่ากลัวมากเลยนาริตะ
มัมไม่ใช่ล่ะ
พี่เอาขึ้นมาหรือเปล่า
กินก่อนนมไหมพี่
ไปหมัมให้น้องไปไปหมัมให้น้อง
มัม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 
ว้าว
เพียมตามหมัมให้ หมัมโซฟาเลยเด้อ
เลยก็ออกไปนี่เป็นเงินของอีกตัวนึง
นี่มามานี่มา
หมัมนี่มันค่อยไม่
ถือที่ซีโกกิมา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 โอเคมา
มันเข่าไปบ่ได้มันหายใจบ่ออก โอเคโอเคเอาอุ้มขึ้นอุ้มขึ้น
ไปห้องไม่ได้ค่ะ มานอนมา
อุ้มขึ้น
มานอนมา
เดี๋ยวเขาไปย่างลิ้นด้วยหรอกไป
ไฟมันมืดลูก
ไปไปไป
เอาไปเสื้อกลับไป เอาไปเสื้อกลับมา
มาเร็ว
มา
อยากเข้าไปอีหลี
ย่างวันเบ้สิ
เออเจอตุ๊กแกเลย
ตุ๊กแก
ตุ๊กแกอยู่ในนั้นเลย
ตุ๊กแก
มึงยองยอง
ใครมานอนอะไรอยู่ข้างล่างอะพี่
อย่าอยู่นะ
พูดอ่างไง
ยอง
อ๋อนอนในนี้
ตุ๊กแก มาไหมมาตุ๊กแกด้วยมาไหมมาปะ มาแน่จริงก็มาเลย
โอ้ดีจัง
อ่ะอิสตู อิสตู อ๋อได้ขึ้นเตียงเดียวเลยนะเพราะนางรู้ มันหายใจไม่ออกลูกในห้องเนี้ย
นาริตะมันไม่ได้
จะขึ้นบ่ จะขึ้นเตียงบ่ ขึ้นโอ้ยตุ๊กแกผมอยู่ใต้แอบรังน้ำตาลเห็นอยู่บ่นะ
อุ๊ยอุ๊ย
เห็นหัวมันอยู่บ่
อุ๊ยนาริตุ๊กแกจริง
เอาลูกฉันนอนแล้ว
นาริตะตุ๊กแกจริงนะลูก
ลูกพี่นอนแล้ว
แต่มันไม่ตัวใหญ่มาก แต่ก็ถือว่าตุ๊กแก
แกเห็นแต่หางบัด
เฮ้ย นาริตะตุ๊กแกลูกตุ๊กแก
อ่ะนอนลงนอนลงแล้วนุกอิสตูอิสตู
น่ะ
ตันเนี่ยตัวเล็กตันเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตันเนี่ยตันเนี่ย ตัวเล็กไล่ไล่ไล่อีสิ มา ตัวนี้ ละเฮละอีซี ละเฮละอีซี นะ ละเฮละอีซีนะ ละเฮละอีซีนะ
ร้อนก็ร้อน ว้ายตุ๊กแก เฮ้ย
ลุก
มันร้อนเห็นไหม อ้วนเห็นไหมมันร้อน ร้อนไหมแจ้ แกะ
หาแม่ไปมันร้อนนี่ไป หาแม่ไป โอ้ยอยู่บ่ได้อะสิมันร้อนใช่ไหมล่ะไฟไม่มา
อยู่ไม่ได้เลยค่ะ
ลงไปครัวว่าเธอระวัง
ร้อนมาก
ตัวพี่น่ะ มันจะอ้วนไปก็อย่างเราไปแล้วว่า
ให้บอกออกมาเอง น้ำพ่อมา
ยิ้มเลยมาลูก
อ่ะตันเนี่ย ตุลิตันเนี่ยอิสตุ
ทานข้าวไหมคะ
ช่วยเต้นหน่อย
ทำอะไรขี้นะแบบ
บัว บอกผิดจะซื้อว่านางมันก็ได้นาง
แม่ก็ได้อนุมัติพี่น้อง
จ้า แม่นี่เลย บ่
อาจับเก้าอี้แต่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 
เอ๊ะเอ๊ะ
แต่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  แต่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 เอามาจับขาป่ะจับขาป่ะ อ่ะดึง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  ดึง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 จังแมงกูเกิดมาเดาจังแมงกูเกิดมาเดาจังแมงกูเกิดมาดาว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 เรื่องนางเดือดเรื่องนางเดือดเรื่องนางเดือดชึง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 
นั่ง
ปรงปรงปรง นี่ตัวนี้อ่ะตัวนี้มันเป็นแบบนี้เนี่ยแบบ
ต้องนั่งขดแบบนี้
โอ๊ย อันนี้ก็ขดดีนะเป็นแบบที่รองรับอยู่นะนี่ เหยียดขาได้ป่ะ
ต้องขดสักพักหนึ่ง
ตั้งนี่
ใกล้สิดีขึ้นเลย
แม่บาตู้ตา
เออไว้ตรงนี้แหละได้อยู่
ตีเลยตีพื้นเลยใช่ไหม
สินั่งขดอยู่สิ
ไม่เอาแล้วพอเจ็บเจ็บเจ็บแขนเจ็บแขน
ไป
ผู้ด่าสนใจได้ดิขาออก
เกิดการ
ฆาตกรรมใจว่าน่ะแล้วเดียงเนี่ยน่ะ
มันเนียนอยู่สิ
อยู่กับเดียงมือน่ะ
โอ้คนดูเดียงแล้วน่าเจ็บขาเขาแบบไม่เดียงหรอก
ขาขา
จ้าเอ๋
ขาจังแมงกูเกิดมาดาวจังแมงกูเกิดมาดาวจังแมงกูเกิดมาดาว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  รถพอตึงรถพอตึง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 
ไม่ใช่แอร์หรอก เราไปส่งลิงมือนึงเราเป็นจังเป็นห้น แล้วเราก็จะบอกว่า แค่สนแน่ลูก คุณแม่สนแน่
แบบว่าเสพติดว่ะ
สงสารพี่แพลวแบบว่าไลฟ์
เขาไปอยู่ฟังเลยแล้วก็จีนอันจ้องกัน
ว่าเป็นตะว่าเป็นเอาไปเลิกทำกระบอก
ล่าสุดสงสารพี่เพียวแล้ว
ไม่ดับเนี่ยนะ
สงสารพี่แพลวทำงานเหนื่อยต้องมาไลฟ์สดให้เมย์แอนอีกโอ้
พรุ่งนี้ตั้งที่กัดวัดเจ้าเนี่ยพี่น้องผู้อยู่ไก่กับมาเด้อค่ะผู้อื่นน่ะ วัดบ้านน้องแคน
ตึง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 
น้องแคนดอนซุปตำบลสาวแห
คนหลายเนี่ยพวกเราไอ้สุดนี้
ผู้อยู่ไก่กับมาเด้อพี่น้องมาพุ่งหน่อยนาฬิกาเด้อไม่กำลังใจ
โอ้ยเอ็กซี่น้ำตากับ30,000แล้ว
เตี้ย
เขาเบิ่ง
500
อัน
มันอยู่ดีเพื่อยัง
ความสวย
มันอยู่ดีเพื่ออย่างนี้
เอามามีไหมลูก มันอยู่ติดอำเภอโพธิ์ชัย
คนอย่างนี้
พนมไพร
เขาบอกว่า
โอ้ยได้ยินอย่าง
เขาบอกว่าตรงนั้นมันใกล้มหาลัย
ไม่เป็นไร
ลุกขึ้นลุกขึ้น
ไม่เป็นไรเลย
อะไรอย่างนั้นลุกขึ้นมาเอามามัมมานี่
มหาลัยแม่ฟ้าหลวง
เติมพลังหม่ำๆเลย
ไปหาน้ำผู้หญิงมา
ข้างตรงลิง16
ตาหวานตาส้มตา
เป็นมาลูกสีเล็บใหญ่เมื่อกี้
ไม่แต่อย่าปล่อยนะลูก
น้องมาลูก
เอาอีกบอลูกมามามา
เขาหนูแล้วเหมือนกัน
นี่แต่ทำไมทำแบบนี้ล่ะลูก โอเค
แม่มาบ้านไปส่ง
อาจารย์แม่เจียนกินเบอร์ได้นี่
มันเพิ่งเอามาเบิ่งเล็บเจ้าของว่ามีสีนะ
พ่อหนูหายไป
อันนี้
กินไปไว้แล้ววันนี้ เอเรียกินไปหมดแล้ว เอเรียยังจบ ยังจะรวยแล้วไปเหมือนกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปยัง
แม่แกจะต้องไปได้ตอนนี้เดี๋ยวเห็นปลาป้องแดงพวกมึง
เอ๊ะอัน อยู่บ้านฟ้าเอเอาโคกไปแช่อันช่องฟีดจนมาเป็นน้ำแข็ง
เอาลูกกินมา
มามามา
นั่นแหละ
มาไหมจ๊ะ
เอ้ยพัดดีบ่
มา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 
เอาออกอ่ะ
จะได้กินเมื่อไหร่เนี่ย
คุณน่ะ อุ้ยตัวแม่ แกไม่แม่กิน
บอ
อ่ะ
ไปมาก
กี้เก่งมากเล
เห็นพวกเขาแต่แหนมเนี่ยมันเป็นเปลี่ยน
ย
ผู้ใดเอาแหนมเนี่ยมา
นาริตา
มดแดง
มดแดงจิราพร
เดี๋ยวกินนมเดี๋ยวอัน
เออ
กินเข่างงบ่
ป้ามันจะบ่กินแล้วกินกินนม
ป้า ดก็สิใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วลูกคอย
เห็ดเพาะนี่บอก
เห็ด
ให้พอเท่า
เพลงเห็ดเพาะไหม
หากินยาก็เฮ็ดพอ
ส่ง
ก็ผัวละเนาะชีวิตฉัน
จังเถ่าว่าเถ่า
แซ่บป่ะล่ะคือผู้บริตัก
มันเท่า
มันแก่
ยำก็บ่ขาด
อันนี้มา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 
ยำ
ไอ้แต่บ๊ายบายก่อนไอ้แต่บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บายบาย FC ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อันนี้ลูกอ่ะมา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 
ก่อน
เนี่ยยางเหรียญที่ละลูกที่กินกับใจใจกินมานี่
งั้นไม่ให้กินแล้วนะ
อ่ะมามามาเร็วโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเก่งจังอันนึง
งำ เดาเดาเดาเด้งเด้งเด้งเดาเดาดึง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 ไปดึงไปดึง
ไฟดับกระเด้งได้พี่น้อง
แต่จับขาพ่อหน่อยจับขาพ่อจับขาพ่อหน่อย แต่
ตึง
ทำให้คุณยายดูสิจับแขนจับแขนพ่อแต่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  แต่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 ทำหัวไปหมดเลยแต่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  แต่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  แต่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  พอแล้ว
พอแล้ว
เดี๋ยวคิดท่าใหม่ให้ก่อน
โอเค
ตบมือให้หน่อย
โอเค มาหม่ำใช่ไหมลูก